จริงๆดิฉันก็ยังยืนยันนะคะว่าในครั้งนี้ในการสอบถามที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับนโยบายการปฏิรูปรายได้รัฐบาลนะคะจำเป็นที่จะต้องเป็นท่านนายกรัฐมนตรีที่มาตอบนะคะเพราะว่าการความครอบคลุมเนี่ยมันครอบคลุมไปมากกว่าเรื่องของกระทรวงการคลังกระทรวงเดียวนะคะเดี๋ยวท่านจะทราบจากคำถามที่ดิฉันจะถามนะคะแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะเราได้รับการประสานมาตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะคะว่าจะเป็นท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังมาตอบดิฉันก็เลยพยายามปรับคำถามให้เข้ากับการที่จะต้องถามรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังแต่ก็เพิ่งทราบเมื่อเช้านี้นะคะว่าก็มีการเปลี่ยนตัวอีกครั้งหนึ่งเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังซึ่งดิฉันไม่ค่อยมั่นใจว่าจะสามารถตอบในคำถามที่ดิฉันอยากที่จะถามได้หรือไม่นะคะจะอยู่ในเหตุการณ์ทุกเหตุการณ์ที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเนี่ยอยู่หรือไม่นะคะอยู่ในทุกการประชุมหรือไม่แต่ว่าก็จะ ก็ต้องขอให้ทาง ทางรัฐมนตรีช่วยนะคะตอบคำถามได้อย่างเต็มที่ให้เต็มที่มากที่สุดนะคะคำถามแรกค่ะ ว่าด้วยเรื่องของการที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะคะแล้วก็ทางปลัดกระทรวงการคลังเนี่ยออกมาพูดนะคะหลายวาระด้วยกันไม่ใช่เมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมานะคะแต่ว่าเริ่มพูดมาตั้งแต่เดือนกันยายนแล้วว่ามีแนวคิดที่จะศึกษานะคะที่ฉันทราบดีค่ะว่าเป็นเพียงแค่การศึกษานะคะว่าจะมีการปฏิรูปโครงสร้างภาษีและการจัดเก็บรายได้รัฐซึ่งดิฉันเห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าเราจำเป็นที่ต้องมีการปฏิรูปโครงสร้างภาษีและรายได้ของรัฐบาลนะคะโดยท่านรัฐมนตรีว่าการเนี่ยพูดพูดตอนหนึ่งว่าขณะนี้ได้สั่งการให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะคะเช่นสำนักงานเศรษฐกิจการคลังเร่งพิจารณาเรื่องการปรับโครงสร้างภาษีเพื่อสนับสนุนเรื่องการจัดเก็บรายได้รัฐบาลฟังมาถึงตรงนี้เราก็คงคาดการณ์ว่ารัฐบาลเนี่ยพยายามที่จะจัดเก็บรายได้รัฐบาลให้มากขึ้นนะคะแต่ท่านรัฐมนตรีว่าการได้เสนอภาษีสามตัวค่ะกับแนวทางกับแนวทางที่เรียกได้ว่าสองลดหนึ่งเพิ่มนะคะก็คือมีการลดภาษีมีการศึกษาการลดภาษีเงินได้นิติบุคคลลงจาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะมีการศึกษาว่าจะลดภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะคะจากเดิมที่จัดเก็บเป็นขั้นบันไดจะไม่ได้เป็นขั้นบันไดแล้วแต่ว่าเป็นเรทเดียวกันทั้งประเทศที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และจะมีการศึกษาการเพิ่มภาษีมูลค่าเพิ่มเช่นเดียวกันนะคะตัวเลขที่ปรากฏอยู่ในข่าวก็คือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทีนี้พอมาดูว่าในเมื่อท่านอยากที่จะเก็บภาษีเพิ่มแต่ทำไมท่านแนะนำให้ลดภาษีถึงสองตัวแล้วก็มีการกำหนดอัตรามาในเบื้องต้นแล้วด้วยจึงมีคำถามดังนี้ค่ะขอทราบวัตถุประสงค์แล้วก็เป้าหมายของการศึกษาการปฏิรูปโครงสร้างภาษีของท่านชัดๆอีกสักครั้งหนึ่งว่าเป้าหมายของท่านเนี่ยคือการจัดเก็บรายได้เข้ารัฐให้มากขึ้นหรือไม่เพื่อให้สอดคล้องกับที่ท่านรัฐมนตรีว่าการก็พูดในหลายกรรมหลายวาระว่าเราเนี่ยจัดเก็บรายได้เข้ารัฐได้น้อยเหลือเกินเมื่อเทียบกับ จี ดี พี แล้วอยู่ที่ประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี เท่านั้นเองตอนที่ท่านได้ให้โจทย์กับหน่วยงานไปศึกษาเนี่ยค่ะ ว่าท่านท่านเนี่ยได้มีเป้าหมายให้เขาไปหรือเปล่าว่าเป้าหมายคือจะจัดเก็บรายได้ให้มากขึ้นเท่าไหร่มีการตั้งเป้าหมายไว้หรือไม่นะคะว่าเมื่อมีการปฏิรูปแล้วเนี่ยรายได้รัฐจะเพิ่มขึ้นเป็นเท่าไหร่เมื่อเทียบกับ จี ดี พี ท่านได้ให้ตุ๊กตากับหน่วยงานไปศึกษาว่าอัตราที่ควรจะเป็นเนี่ยมันคือ สิบห้ เปอร์เซ็นต์ ของทั้งสามภาษีด้วยใช่หรือไม่แล้วตัวเลข Magic Number ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันมายังไงนะคะภายใต้แนวคิดอะไรและที่สำคัญได้ให้นโยบายเกี่ยวกับเรื่องของการกระจายภาระภาษีจากการปฏิรูปครั้งนี้ไว้อย่างไรได้ตั้งโจทย์ไว้หรือไม่ว่าใครควรจะต้องรับภาระภาษีในการปฏิรูปครั้งนี้มากที่สุดและจากการปฏิรูปครั้งนี้ใครจะควรที่จะได้รับการลดภาษีภาระภาษีลงได้มีการมอบนโยบายไว้เรื่องนี้อย่างไรคำถามที่แรกค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ เชิญท่านรัฐมนตรีครับ
ครับท่านประธานที่เคารพครับกับผมจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังได้รับมอบหมายจากท่านนายกรัฐมนตรีแล้วก็ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับให้มาตอบในประเด็นข้อสงสัยคำถามกระทู้ของท่านศิริกัญญาในเช้าวันนี้นะครับต้องเรียนอย่างนี้ครับว่ามีการพูดคุยกันในหลายครั้งจริงๆนะครับกระทรวงการคลังตั้งแต่เริ่มทำงานนะครับเริ่มตั้งแต่สมัยของท่านอดีตนายกเศรษฐาทวีสินซึ่งมีการประชุมหารือซึ่งในขณะนั้นดำรงตำแหน่งควบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้มีการหารือกันหลายครั้งในเรื่องของการศึกษาการปฏิรูปโครงสร้างภาษีอย่างจริงจังรวมถึงแนวความคิดในการเดินหน้าอีกหนึ่งนโยบายซึ่งเรียกว่า negative income tax หรือว่าเป็นเรื่องของภาษี รายภาษีที่จะมาชดเชยให้กับไม่มีชื่อภาษาไทยขอโทษครับ <laughs> เป็นภาษีที่จะมาชื่อมามาชดเชยให้กับผู้ยากไร้ทดแทนเรื่องของสวัสดิการนะครับเป็นการเรื่องของการทำสวัสดิการถ้วนหน้าผ่านทางโครงสร้างภาษีนะครับเรื่องนี้เนี่ยก็ศึกษากันมาพอสมควรนะครับแล้วก็เมื่อมีการเปลี่ยนรัฐบาลมาเป็นท่านนายกแพทองธารชินวัตรก็ได้มีการแถลงนโยบายและนำเอาเรื่องของ negative income tax เนี่ยเข้าไปประกอบด้วยนะครับสิ่งที่จะต้องเรียนต่อท่านศิริกัญญาก็คือแนวความคิดนี้เนี่ยเป็นความคิดที่ผมเชื่อว่าจริงๆไม่ใช่รัฐบาลนี้เป็นรัฐบาลแรกรวมถึงแม้แต่พรรคการเมืองที่อยู่ในสภาแห่งนี้ก็มีการศึกษาในเรื่องของโครงสร้างภาษีกันมาพอสมควรเรามีปัญหาในเรื่องของโครงสร้างภาษีมาอย่างยาวนานตัวเลขที่ท่านหยิบยกมาคือการจัดเก็บรายได้ของรัฐเทียบต่อ จี ดี พี เนี่ย สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เศษเนี่ยเป็นข้อเท็จจริงแล้วก็เป็นตัวเลขที่ต่ำกว่ามาตรฐานของประเทศในโลกค่อนข้างมากนะครับโดยเฉลี่ยโดยทั่วไปเนี่ยจะตกอยู่ประมาณ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งหากเรามาดูในข้อเท็จจริงแล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ซึ่งทำให้ประเทศไทยไม่สามารถจัดเก็บภาษีได้ถึงตัวเลขที่เราต้องการนะครับนั้นมาจากสาเหตุที่เรามีการลดหย่อนในหลายๆเรื่องรวมถึงเรื่องของ วี เอ ที รวมของเรื่องของการลดหย่อนภาษีเงินได้ประเภทต่างๆซึ่งในที่สุดแล้วเนี่ยมันผูกพันกันจนกระทั่งเป็น เป็นใยเดียวกันซึ่งมีความจำเป็นจะต้องมาศึกษาอย่างจริงจังแล้วก็มาดูว่าจะต้องปรับอย่างไรเพื่อหนึ่งก็คือแน่นอนการจัดเก็บรายได้รัฐที่มากขึ้นสองคือสามารถทำให้เกิดการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจที่มีความ มั่นคงและ แข็งแรงนะครับสามก็คือกระทบต่อประชาชนให้น้อยที่สุดโดยเฉพาะพี่น้องประชาชนที่อยู่ในกลุ่มที่เรียกว่ากลุ่มเปราะบางนะครับโจทย์เนี่ยเราก็ได้วางโจทย์เอาไว้ให้มีการไปศึกษาในภาพรวมตัวเลขไม่มีการตั้งเป้าหรอกครับว่าควรจะเป็นเท่าไหร่แต่แนวความคิดที่มีการพูดคุยกันตัวเลข สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็เป็นไปได้ครับว่ามันมีการพูดคุยกันในระดับนานาชาตินะครับซึ่งอย่างเช่นตัวเลขของ OECD เนี่ยมีการพูดถึง ซี ไอ ที หรือว่า ภาษีนิติบุคคลเนี่ยที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นขั้นต่ำนะครับต้องใช้คำว่าเป็นขั้นต่ำนะครับโดยหลักคิดก็คือหมายความว่าทุกคนเนี่ยทุกประเทศเนี่ยไม่ควรจะมีการแข่งขันกันในเรื่องของการลดอัตราภาษีอีกต่อไปแล้วในอดีตที่ผ่านมาทุกประเทศดึงดูดการลงทุนด้วยการลดหย่อนนะครับก็แข่งกันลดราคาเข้าลดราคาเข้าสุดท้ายไม่มีรายได้เข้ารัฐที่เพียงพอในการที่จะนำไปพัฒนาประเทศในโครงสร้างพื้นฐานพัฒนาในเรื่องของการศึกษาสาธารณสุขต่างๆนะครับวันนี้ก็เลยมีเกณฑ์กันขึ้นว่าทุกประเทศเนี่ยควรจะต้องมีอย่างน้อยเนี่ยหลักคิดว่าเก็บภาษีได้อย่างต่ำเนี่ยมี global minimum tax เนี่ยอยู่ที่ตัวเลขสิบ สิบห้านะครับซึ่งตัวเลขนี้ก็เป็นตัวเลขซึ่งสุดท้ายแล้วคงจะเป็นเทรนด์เป็นเป็นเป็นทิศทางของโลกที่จะต้องไหลเข้าสู่ตัวเลขนี้โดยอัตโนมัตินะครับเพราะหลายๆประเทศก็จะเริ่มบังคับใช้ในเรทเดียวกันเพื่อให้ประเทศไทยเนี่ยสามารถแข่งขันได้เราก็คิดตัวเลขว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นหนึ่งในตัวเลือกเท่านั้นเองครับแต่ไม่ได้หมายความว่าสุดท้ายเนี่ยจะต้องดึงตัวเลขทั้งหมดเข้าไปอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่าจะมีความหมายว่าวันนี้พรุ่งนี้ทุกคนจะต้องมีการปรับเปลี่ยนอัตราภาษีไปอยู่ที่ตัวเลขที่กล่าวมาไม่ได้ครับทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันอยู่ในขั้นตอนของการศึกษาและท่านก็รู้ว่ากระบวนการในเรื่องของภาษีเนี่ยมันไม่สามารถเปลี่ยนแบบพลิกฟ้าพลิกพลิกดินได้มันมีเรื่องของการ phasing มันมีเรื่องของระยะเวลาที่มีความเหมาะสมการลดภาระที่จะเกิดขึ้นสองคือเมื่อศึกษาถึงเรื่องของการปรับโครงสร้างภาษีนั้นผมต้องเรียนว่า อย่าไปมองเพียงแค่ตัวเลขของภาษีเท่านั้นแต่มันต้องไปดูให้ครบมิติถอยมาหนึ่งก้าวครับแล้วท่านจะมองเห็นภาพใหญ่ว่ากลไกในการเดินหน้าในเรื่องของการปรับโครงสร้างภาษีเนี่ยมันไม่ได้มีเพียงเรื่องเดียวอย่างที่ผมได้เรียนในเบื้องต้นมันมีในเรื่องของสวัสดิการมันมีในเรื่องของสิ่งที่เราจะส่งมอบไปให้กับประชาชนนั่นคือเรื่องของการใช้ด้วยนะครับว่าสุดท้ายแล้วมีการปรับโครงสร้างภาษีจะเป็นรูปแบบใดก็ตามตั้งโจทย์ไปแล้วเนี่ยพอมันมีการมีแนวคิดในการปรับโครงสร้างภาษีพอเรามีโจทย์มาแล้วเราต้องรู้ด้วยว่าสุดท้ายเนี่ยเราจะ direct เงินเราจะเอาเงินเหล่านั้นเนี่ยวิ่งไปทางไหนเพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อประชาชนแนวความคิดหนึ่งก็คือเรื่องของไอ้ไอ้ wealth tax เนี่ยในระดับนานาชาติเนี่ยในปัจจุบันนี้เนี่ยมันก็ค่อนข้างใช้คำว่า outdate คือมันค่อนข้างที่จะ จะจะจะผ่านยุคสมัยไปแล้วเพราะเราก็ผ่านกลไกในเรื่องของการเก็บภาษีมายาวนานทั่วโลกก็เจอแบบเดียวกันกับประเทศไทยครับอย่างเช่นภาษีมรดกอย่างเช่นภาษีเรื่องของที่ดินสิ่งปลูกสร้างเนี่ยสุดท้ายเราก็เห็นว่ามันเป็นหนึ่งในภาษีซึ่ง ใจอยากจะให้ลดความเหลื่อมล้ำแต่กลไกในการบังคับใช้ไม่สามารถที่จะเกิดประสิทธิภาพเพียงพอนะครับแนวความคิดในเรื่องของภาษีเพื่อที่จะมาลดความเหลื่อมล้ำอย่างที่ท่านต้องการเนี่ยมันก็ลดความสำคัญลง กลไกในการลดความเหลื่อมล้ำจึงไปอยู่เรื่องของการใช้จ่ายคือการใช้จ่ายเม็ดเงินอย่างไรเพื่อที่จะให้ไปเกิดประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนผู้มีความลำบากมีความเปราะบางให้มากขึ้นอันนี้ก็เป็นแนวความคิดหนึ่งที่ได้มีการพูดคุยกันในโต๊ะประชุมแล้วก็มีการนำเสนอมีการพูดคุยนะครับก็ต้องเรียนต่อท่านว่ากลไกในการปรับโครงสร้างเนี่ยนะครับยังใช้เวลาอยู่นะครับวันนี้เนี่ยอยู่ในขั้นเบื้องต้นนะครับท่านรัฐมนตรีว่าการเองท่านปลัดเองก็ในฐานะ ได้มีการพูดในฐานะเชิงวิชาการนะครับซึ่งก็มีการนำเสนอในแนวความคิดที่มีแง่มุมต่างๆเพื่อที่จะรับฟังความคิดเห็นของประชาชนที่มีความ หลากหลายนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยจะเป็นเช่นไรตัวเลขจะเป็นเช่นไรจะจบอย่างไรเนี่ยยังไม่สามารถที่จะให้ข้อสรุปณนาทีนี้ได้ผมเองก็ยังไม่ได้สรุปผมเองเนี่ยในฐานะฐานะที่เป็นผู้ที่ได้รับมอบหมายให้ไปไปดูในเรื่องของการศึกษาเรื่องนี้เนี่ยก็มีการมอบหมายให้หน่วยงานเข้าไปดำเนินการในการศึกษาแต่ยังไม่ได้มีข้อสรุปนะครับต้องเรียนด้วยความเคารพยังไม่มีข้อสรุปแต่อย่างใดนะครับ ก็ น่าจะตอบคำถามได้ในเบื้องต้นในระดับหนึ่งนะครับถ้าท่านมีคำถามเพิ่มเติมผมก็พร้อมที่จะที่จะตอบต่อครับขอบคุณครับ
เชิญท่านศิริกัญญาครับคำถามที่สองครับ
ค่ะสำหรับคำถามที่สองนะคะเอาเรื่องแรกก่อนเลยนะคะว่าท่านเนี่ยมีวัตถุประสงค์ในการที่จะปฏิรูปเนี่ย น่าจะมีหลักๆก็คือการการจัดเก็บรายได้ให้มากขึ้นโดยที่กระทบกับประชาชนน้อยที่สุดนะคะซึ่งจริงๆก็ก็เป็นแนวทางที่ดีแต่ว่าวิธีการที่ท่านเลือกก็กลับมีการเลือกที่จะลดภาษี ภาษีนิติบุคคลลงนะคะเรื่องแรกก็คือเรื่องของภาษีเงินได้นิติบุคคลที่ถ้าจะลดลงเหลือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จริงๆเนี่ยได้มีการคำนวณไว้ไหมคะว่าจะ แต่ทุกๆ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่ท่านลดลงเนี่ยจะทำให้รายได้รัฐบาลลดลงเท่าไหร่ถ้าลองเคาะตัวเลขเร็วๆเบื้องต้นนะคะดิฉันพบว่ามันน่าจะทำให้การจัดเก็บภาษีเนี่ยลดลงถ้าลดลง ห้าเปอร์เซ็นต์ จริงๆก็คือประมาณ หนึ่งแสนเก้าหมื่น ล้านบาทหรือว่าลดลงไปเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของภาษีเงินได้นิติบุคคลที่จะจัดเก็บได้ในแต่ละปีนะคะท่านอาจจะไปดูว่าตอนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เนี่ย ที่เคยมีการลดภาษีลงนะคะจากจากสามสิบเหลือยี่สิบสามจากยี่สิบสามเหลือเหลือยี่สิบเนี่ยตอนนั้นเนี่ยถ้าดูเป็นเม็ดเงินเนี่ยภาษีเงินได้นิติบุคคลน่ะจะดูเหมือนกับว่าจะเพิ่มขึ้นแต่ถ้าหากเราไปเทียบกับตัว จี ดี พี นะคะจะพบว่าจริงๆแล้วมันลดลงด้วยซ้ำไปหลังจากที่ท่านได้มีการปรับลดอัตราภาษีลงนะคะอันนี้ดิฉันก็อ้างอิงจากการที่คุณทักษิณได้ไปพูดในรายการของ Forbes ซี อี โอ นะคะว่าการที่ปรับลดภาษีในตอนนั้นเนี่ยทำให้เราจัดเก็บภาษีได้มากขึ้นนะคะถ้าท่านอ้างว่าอ้างว่าอยากที่จะลดภาษีเพื่อให้สอดคล้องกับ global minimum income tax rate ของ OECD นะคะเขาออกกฎให้ประเทศที่เข้าร่วมข้อตกลงเนี่ยต้องจัดเก็บภาษีไม่ต่ำกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะไม่ต่ำกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่สูงสุดไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะและฉันเข้าใจว่าทางกระทรวงการคลังเองก็มีแผนที่จะรับมือในเรื่องนี้อยู่แล้วโดยที่ไม่ได้มีการที่จะปรับลดอัตราภาษีเงินได้นิติบุคคลก็คือมีการที่จะออกตัวพรบ Top Up Tax Bill หรือว่าพรบภาษีส่วนเพิ่มเพื่อที่จะมาจัดการกับตัวภาษีส่วนเพิ่มที่จะเก็บได้จากการที่แต่ละบริษัทเนี่ยเสียภาษีจริงๆไม่ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะดังนั้นก็เลยไม่เห็นความจำเป็นที่อยู่ดีๆเราจะต้องไปลดอัตราภาษีเงินได้นิติบุคคลมากขนาดนี้ในขณะเดียวกันก็เลยต้องหาตัวอื่นเพื่อที่จะมาเพิ่มภาษีเพิ่มรายได้ภาษีให้กับประเทศด้วยนะคะดิฉันคิดว่าถ้าท่านอยากที่จะช่วยคนจนจริงๆเนี่ย ไม่เห็นจำเป็นที่จะต้องไปขึ้นแวตแล้วค่อยเอาเงินมาให้คนจนเลยถ้าไม่ขึ้นเนี่ยมันน่าจะช่วยได้เร็วกว่านะคะถึงแม้ว่าตัวภาษีมูลค่าเพิ่มเองนะคะดิฉันก็มั่นใจว่าไม่ได้มีลักษณะที่มันถดถอยอย่างที่เราเคยเข้าใจกันมาโดยตลอดนะเมื่อเมื่อปรับเทียบกับรายได้แต่ถึงขึ้นเนี่ยยังไงภาระภาษีก็ต้องเพิ่มขึ้นอยู่ดีนะคะในขณะเดียวกันเนี่ยเวลาที่ท่านพูดว่าจะนำเงินมาทำอะไรเพื่อพี่น้องประชาชนเนี่ยเรายังก็คงยังไม่เห็นภาพที่ชัดเจนว่าแล้วอะไรที่จะกลับมานะคะภาษีตัวอีกนึงตัวหนึ่งที่พูดถึงก็คือการลดภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาลงเหลือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทางปลัดกระทรวงการคลังเนี่ยพูดเลยว่าจะไม่มีการเก็บแล้วขั้นบันไดนะคะซึ่งดิฉันพบว่าการทำแบบนี้นะคะจะสูญเสียหลักการของภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาที่จะต้องคงของความก้าวหน้าเอาไว้นะคะคนที่มีความสามารถในการจ่ายสูงก็ต้องจ่ายเพิ่มในคนที่ไม่มีความสามารถในการจ่ายก็จ่ายลดลงท่านก็ยังเชื่อในเรื่องของ negative income tax ที่คนที่มีรายได้น้อยควรจะต้องได้รับเงินเพิ่มจากทางรัฐด้วยซ้ำไปซึ่งอันนี้ดิฉันก็ไม่มีปัญหาถ้าจะมีนโยบายนี้นะคะแต่ว่าการที่เก็บ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราไปพบว่า สำหรับคนที่เป็นมนุษย์เงินเดือนทั่วๆไปเนี่ยที่มีรายได้ต่อเดือนไม่ถึง สามแสน บาทต่อเดือนนะคะอันนี้ก็คือคิดในกรณีที่หักลดหย่อนทุกอย่างเต็มแม็กซ์ทุกเรื่องแล้วนะคะคนที่มีรายได้ไม่ถึง สามแสน บาทต่อเดือนเนี่ยคนเหล่านี้เนี่ยจำเป็นที่จะต้องจ่ายภาษีเพิ่มขึ้นนะคะแล้วก็เพิ่มขึ้นในอัตราส่วนที่มากนะคะคนที่เงินเดือนประมาณ สามหมื่น บาทต่อเดือนเนี่ยปกติเนี่ยจ่ายภาษีจริงๆอยู่แค่ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าต้องปรับมาเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เท่ากับว่าเขาทำงาน สิบสอง เดือนต้องเสียเงินเดือนเดือนนึงเนี่ยไปเป็นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาซึ่งมันกลับหัวกลับหางกับ ความมุ่งมั่นตั้งใจของภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาที่ต้องการที่จะมาสร้างความเป็นธรรมให้กับการจัดเก็บภาษีค่ะก็เลยงงๆค่ะว่าถ้าท่านอยากจัดเก็บรายได้ให้มากขึ้นนะคะแล้วก็กระทบกับประชาชนน้อยที่สุดทำไมเลือกที่จะลดตัวภาษีเงินได้นิติบุคคลลดภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาจนทำให้คนธรรมดาเนี่ยต้องจ่ายภาษีเพิ่มและกลับไปเพิ่มตัว ภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะซึ่งแน่นอนว่ามันมีแผนที่จะต้องปรับขึ้นอยู่แล้วแต่ว่าถ้าท่านไม่มีแผนที่จะต้องเอ่อเสียเสียเสียรายได้ไปมากขนาดนี้จากการลดอัตราภาษีเงินได้นิติบุคคลเราก็คงไม่จำเป็นที่จะต้องขึ้นอัตราภาษีมูลค่าเพิ่มมากถึงขนาดนี้ค่ะคำถามที่สองค่ะขอบพระคุณค่ะ
เชิญท่านรัฐมนตรีครับ
ขอบคุณครับท่านประธานครับผมจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะครับตอบคำถามข้อที่สองของท่านศิริกัญญาตันสกุลนะครับต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าท่านท่านถามในสองประเด็นประเด็นแรกก็คือ ซี ไอ ที ประเด็นที่สองก็คือ พี ไอ ที นะครับในส่วนของภาษีเงินได้นิติบุคคลเนี่ยผมเรียนอย่างนี้ครับว่า ประเด็นแรกก่อนนะครับ ยังไม่ได้มีข้อตกลงหรือข้อสั่งการหรือความชัดเจนใดๆนะครับเป็นเพียงแค่แนวความคิดนะครับยังไม่ได้มีข้อตัดสินใจเพราะฉะนั้นหากท่านใช้คำว่าเลือกที่จะทำเนี่ยยังไม่ดำเนินการนะครับก็เป็นเป็นสิ่งซึ่งเราถกเถียงกันได้ในเชิงวิชาการนะครับว่าอะไรมีข้อดีข้อเสียนะครับแต่แน่นอนว่าสิ่งหนึ่งที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้นำเสนอเนี่ยเป็นแนวความคิดในเรื่องของการดึงดูดเม็ดเงินลงทุน จากต่างประเทศด้วยจากในประเทศให้มากขึ้นนะครับอันนี้มันเป็นหลักการที่สามารถคิดได้เพื่อที่จะสามารถเร่งให้ประเทศเกิดการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจซึ่งวันนี้เนี่ยหลักการในการทำกฎหมายเนี่ยอย่างหนึ่งในการทำภาษีในในเรื่องของการจัดเก็บภาษีเนี่ยมันก็คือเรื่องของการมีฐานภาษีที่เป็น growth friendly ก็คือเป็นจูงใจให้มันเกิดการลงทุนให้มันเกิดการเติบโตทางประเทศเพราะว่าประเทศไทยเราเองเราก็ทราบดีว่าปัญหาที่เราติดหล่มมาเป็นระยะเวลาสิบกว่าปีเนี่ยก็คือเรื่องของอัตราการเติบโตที่ตกต่ำต่ำกว่า สองเปอร์เซ็นต์ ก็พูดกันมาตลอดปีนี้โชคดีว่าเราจะใกล้แตะสามนะครับผมก็หวังใจเป็นลึกๆว่ามันจะไปถึงใกล้ที่สุดนะครับแล้วก็เป็นแรงส่งให้กับการเติบโตทางเศรษฐกิจที่มากขึ้นต่อไปในปีถัดๆไปนะครับคราวนี้เนี่ยผมต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าหลักการในเรื่องของของภาษีเงินได้นิติบุคคลเนี่ยเรายังไม่ได้มีการปรับลดหรือปรับเพิ่มแต่อย่างใดแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยแนวความคิดที่ต้องประกอบกันเข้าก็คือทำอย่างไรจะสามารถเพิ่มศักยภาพเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศยกตัวอย่างท่านก็ทราบดีแล้วท่านก็พูดถูกต้องครับผมเองก็พูดก่อนหน้าเมื่อสักครู่นึงนี้แล้วว่าไอ้ตัว global minimum tax เนี่ยเขากำหนดเป็น minimum ก็คือต่ำสุดนะครับไม่ให้ต่ำไม่ควรต่ำกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราก็เช่นกันนะครับแต่ด้วยแนวความคิดนี้ที่เกิดขึ้นจากการประชุมที่ OECD และไทยเราเนี่ย เรากำลังจะเข้าร่วม OECD นะครับในฐานะประเทศหนึ่งที่เป็นประเทศภาคีเรากำลังพยายามกลไกที่เรากำลังจะเดินหน้าอยู่แต่ในส่วนของ ภาษีนะครับกรมสรรพากรเนี่ยเป็นสมาชิกไปเรียบร้อยแล้วและเราก็ได้ดำเนินการตามข้อตกลงในหลายๆอย่างนะครับวันนี้เนี่ยที่ท่านพูดขึ้นมาอย่างเช่นเรื่องของภาษีส่วนเพิ่มเนี่ยนะครับหรือว่า Pillar Two เนี่ยนะครับก็เร็วๆนี้เราคงจะได้มาพบปะพูดคุยกันในสภาเพื่อที่จะมาถกกันในเรื่องของตัวกฎหมายนะครับเพราะว่าเราต้องรีบเดินหน้าการเข้าสู่กลไกเหล่านี้ก่อนเนี่ยเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นโอกาสของประเทศไทยนะครับเพราะว่าประเทศที่เป็น multinational company ไอไอไอประเทศที่มันอยู่ในโลกที่มันข้ามชาติเนี่ยนะครับเขาสามารถที่จะเลือกได้ว่าเขาจะเลือกเสียภาษีที่ประเทศใดซึ่งประเทศไทยเป็นประเทศหนึ่งที่มี ความเหมาะสมจูงใจและเรายังจะสร้างกลไกที่จะดึงดูดให้เขาสามารถตัดสินใจว่าสุดท้ายแล้วเขาสามารถเลือกที่จะเสียภาษีในประเทศไทยได้และจะเกิดประโยชน์เราก็จะสามารถนำเม็ดเงินเหล่านั้นเนี่ยปีหนึ่งเป็นหมื่นหมื่นล้านเนี่ยกลับมาทำประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชนในรูปแบบอื่นนะครับในประเด็นเรื่องของ personal income tax หรือว่าภาษีส่วนบุคคลนะครับผมต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าก็เป็นแนวความคิดที่ท่านปลัดได้ได้นำเสนอนะครับยังไม่ได้มีข้อตัดสินใจใดๆเช่นเดียวกันแต่ผมเล่าให้ฟังว่าในข้อเท็จจริงเนี่ยอย่างประเทศไทยในขณะนี้เนี่ยเราใช้เกณฑ์ในเรื่องของเราใช้หลักการในเรื่องของ ability to pay principle ก็คือความสามารถในการชำระเราถึงได้มี อัตราภาษีแบบก้าวหน้าคือคนรวยกว่าเสียมากกว่าและยังจะเป็นเช่นนั้นอยู่ทั่วประเทศทั่วโลกเนี่ยเกือบทั้งร้อยทั้งร้อยเนี่ยเป็นเช่นนั้นเกือบทั้งหมดนะครับประเทศที่เก็บภาษีเป็น flat rate ในปัจจุบันเนี่ยนับ นิ้วได้นะครับเช่นคาซัคสถานเช่นอีกบางประเทศเท่านั้นนะครับเขาเก็บเก็บเป็นแบบแบบ flat นะครับในขณะเดียวกัน ในประเทศที่เคยเก็บเป็น flat rate เนี่ยยกตัวอย่างก็จะเป็นประเทศซึ่งออกมาจากแตกออกมาจากประเทศคอมมิวนิสต์ในอดีตนะครับเช่นประเทศแถว แถวสลาฟแถวแถวที่มาจากรัสเซียเก่านะครับเหล่านั้นเนี่ยแตกออกมาก็ส่วนหนึ่งก็เพราะว่าในขณะที่แตกออกมาใหม่ๆเนี่ยยังเป็นประเทศที่มีแนวความคิดออกมาจากคอมมิวนิสต์นะครับซึ่งมีความเท่าเทียมกันของคนนะครับในลักษณะของคอมมูนก็เก็บภาษีแบบ flat rate คือในในแบบแนวระนาบเท่ากันหมดแต่ในที่สุดสุดท้ายเขาก็ต้องปรับเปลี่ยนวันนี้เขาก็ปรับเปลี่ยนมาเป็นแบบภาษีแบบก้าวหน้าในเรื่องของภาษีส่วนบุคคลนะครับวันนี้เนี่ยนะครับในเรื่องของภาษีทั้งส่วนบุคคลแล้วก็แบบ นิติบุคคลเองก็ตามเนี่ยนะครับแนวความคิดยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับเราก็เปิดกว้างในการศึกษาเพื่อที่จะให้ความคิดเห็นให้มันรอบด้านที่สุดนะครับจะเป็นแบบใดก็ตามอย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับสิ่งที่ต้องมาคิดคำนึงประกอบอีกสองเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของ ความสามารถในการแข่งขันของประเทศจะกำหนดอย่างไรเพื่อที่ในประเทศวันนี้เนี่ยโลกมันต่อเชื่อมกันทั้งหมดแล้วนะครับมันไม่มีรอยต่อไม่มีรอยตะเข็บนะครับวันนี้เนี่ยจึงเป็นสิ่งจำเป็นที่เราจะกำหนดในเรื่องของอัตราภาษีใดก็ตามเนี่ยเราจะต้องคำนึงถึงความสามารถในการแข่งขันผลกระทบกับประเทศที่มีความเกี่ยวเนื่องทั้งเรื่องของการแข่งขันทางการค้าทั้งเรื่องของคู่ค้าเพื่อที่จะกำหนดให้เกิดเป็นอัตราที่มีความเหมาะสมและเกิดประโยชน์สูงสุดกับประเทศไทยในการที่จะเดินหน้าต่อไปสองก็คือเรื่องของ Simplify ก็คือทำให้มัน เรียบง่ายขึ้น ยกตัวอย่างเช่นภาษีบุคคลนะครับภาษีบุคคลธรรมดาที่เราเก็บจากกลุ่มที่เรียกว่า expat คือคนที่เป็นต่างชาติแล้วมาทำงานที่เมืองไทย ประเทศไทยเนี่ยเป็นเป็นสวรรค์ของต่างชาติ วันนี้ก็เพิ่งมีบทความขึ้นมาบทความหนึ่งในเรื่องของที่ต่างชาติเนี่ยที่เขาเข้ามาทำงานในประเทศไทยในเรื่องของเป็น digital nomad ก็คือคนกลุ่มคนที่ทำงานเรื่องของดิจิทัลต่างๆเนี่ยวันนี้เขาไหลเข้ามาอยู่ในอาศัยอยู่ในเมืองไทยเพื่อที่จะทำมาหากินโดยที่ส่งงานเนี่ยไปต่างประเทศ กลุ่มคนกลุ่มนี้เนี่ยวันนี้เราก็เก็บภาษีในอัตราในอัตราที่เป็น flat เหมือนกัน คือเราเก็บแบบไม่มีก้าวหน้า เราเก็บ สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ต้องเข้าใจนะครับไม่ใช่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์จากแบบภาษีเงินได้เราไม่มีการหักลดหย่อนคือเก็บ สิบห้าเปอร์เซ็นต์จาก gross คือรายได้เท่าไหร่ก็ตามเนี่ยเก็บ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ทันทีเยอะนะครับตัวเลข แล้ววันนี้เราก็สามารถดำเนินการจัดเก็บจากคนกลุ่มนั้นได้ วันนี้เราต้องการที่จะสร้างกลไกภาษีที่จะสามารถหนึ่งสร้างขีดความสามารถในการแข่งขัน สอง เกิดความเรียบง่ายกับผู้ที่จะต้องเสียภาษี และ สาม ก็คือในส่วนของการดึงดูดเอามันสมองคลังสมองคนเก่งๆเนี่ยกลับเข้ามาไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือคนต่างชาติก็ตามนะครับเพื่อที่จะสร้างให้ประเทศไทยเนี่ยมีความจูงใจในการก้าวหน้า และก็สามารถสร้างการเติบโตทางเศรษฐกิจต่อไปได้นะครับโจทย์ทั้งหมดมันมีอยู่แค่นี้ครับแล้วเราก็มอบโจทย์ไปซึ่งแน่นอนว่าการศึกษาครั้งนี้นอกจากกระทรวงการคลังแล้วผมเรียนอย่างนี้ครับว่าเรายังได้ความช่วยเหลือมาจากคณาจารย์ นะครับมีอาจารย์จากจุฬามานะครับเราก็กำลังหาเพิ่มเติมคนที่มีความถนัดมีความเก่งในเรื่องของโครงสร้างภาษีต่างๆ เพื่อที่จะเอามานั่งคุยกันครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยการศึกษานี้เราจะสามารถออกมาเป็นโครงสร้างใหม่ที่จะเกิดประโยชน์ ให้สูงสุดได้อย่างไรนะครับไม่มีโจทย์ไม่มีเป้าไม่มีธงนะครับเราก็จะเดินหน้าไปแล้วก็หวังว่าสุดท้ายเนี่ยเราจะได้โจทย์ที่ดีที่สุด แล้วก็ สุดท้ายกลไกเหล่านี้ไม่ว่าอย่างไรก็ตามก็คงจะต้องมีโอกาสกลับมาถกมาหารือกันในสภาผู้แทนราษฎร แล้วก็รัฐสภาอีก อยู่ดี ก็เป็นโอกาสที่ท่านคงได้มีการมาพูดคุยกับผมอีกครั้งหนึ่งในรายละเอียดอีกครั้งครับ
เชิญท่านศิริกัญญาครับ
เรียนท่านประธานค่ะศิริกัญญา ตันสกุลผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนค่ะฟังแล้วก็รู้สึก เหนื่อยหนักนะคะไม่มีทั้งโจทย์ไม่มีทั้งเป้าแล้วก็ไม่มีธงด้วยนะคะจะไปยังไงกันต่อนะคะสำหรับการศึกษาในครั้งนี้นะคะตกลงแล้วเนี่ยก็ไม่รู้ว่าปฏิรูปเสร็จแล้วจะได้รายได้เพิ่มขึ้นเพื่อให้ตรงกับปัญหาที่ตั้งไว้ตั้งแต่ตอนแรกหรือไม่นะคะแล้วก็ในท้ายที่สุดดึงดูดนักท่องเที่ยวดึงดูดนักลงทุนด้วย global minimum minimum income tax rate ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะซึ่งจริงๆแล้ว global minimum income tax rate มีวัตถุประสงค์เพื่อไม่ให้ประเทศต่างๆเนี่ยต้องมานั่งแข่งกันเรื่องการลดภาษีอีกแล้วเพราะว่าเขาเห็นแล้วว่ามันคือมหกรรมการวิ่งลงเหวค่ะหรือว่า race to the bottom แต่ท่านก็ยังคิดจะเอาอยากที่จะดึงดูดนักลงทุนด้วยเครื่องมือเดิมๆนั่นก็คือภาษีทั้งๆที่พอเข้าร่วมภาคีนี้ทุกๆคนก็ต้องเก็บที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากันหมดอยู่แล้วนะคะแทนที่จะไปเร่งสร้างเรื่องความสามารถในการแข่งขันด้านอื่นๆเร่งสร้างทักษะให้กับคนไทยด้วยกันเองท่านบอกว่าท่านจะ ใช้ภาษีบุคคลธรรมดาในการดึงดูด talent คนที่มีความสามารถจากต่างชาติโดยการที่ให้คนไทยมนุษย์เงินเดือนคนไทยต้องจ่ายภาษีเพิ่มขึ้นนะคะแต่ว่าไม่เป็นไรค่ะท่านไม่มีโจทย์ไม่มีธงแล้วก็ไม่มีเป้าค่ะเท่ากับว่าสิ่งที่พูดไปก็อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นจริงต้องรอเวลาซึ่งไม่แน่ใจว่าการศึกษานี้จะออกสู่สาธารณะเมื่อไหร่ค่ะ นอกเหนือจากเรื่องภาษีค่ะมีเรื่องสุดท้ายค่ะที่สองสามวันมานี้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังพูดถึงบ่อยมากนะคะทั้งเมื่ออาทิตย์ที่แล้วที่ขึ้นเวทีที่กรุงเทพธุรกิจก็พูดนะคะเมื่อวานนี้ก็พูดนั่นคือเรื่องของการใช้เงินทุนสำรองระหว่างประเทศค่ะซึ่งดิฉันคิดว่ามันเป็นโจทย์เดียวกันถ้าท่านต้องการรายได้รัฐบาลเพิ่มขึ้นท่านเก็บภาษีก็มีแต่คนด่านะคะดังนั้นกระไรเลยไปควักเอาเงินทุนสำรองระหว่างประเทศมาใช้กันดีกว่าท่านได้พูดรายการที่กรุงเทพธุรกิจท่านบอกว่าเรามีเงินสำรองมากเกินไปนะคะจนทำให้ค่าเงินบาทแข็งนะคะท่านเลยบอกว่าท่านพิชัยนะคะไม่ใช่ท่านจุลพันธ์นะคะท่านเลยจะลดมันโดยการแยกออกเป็นอีกกล่องหนึ่งแยกออกมาบริหารเหมือนที่ประเทศอื่นเขาทำกันนะคะพอฟังถึงตรงนี้แล้วทุกคนก็จะต้องคิดถึงว่าอ๋อรัฐบาลกำลังจะมีแนวคิดที่จะจัดตั้งกองทุน Sovereign Wealth Fund หรือว่ากองทุนความมั่งคั่งของชาติขึ้นมาแต่ค่ะเรายังคิดต่อไปได้ไม่ถึงไหนท่านก็มา ช็อต feel เรานะคะเมื่อวานนี้ท่านพูดในตอนที่แถลงข่าวเรื่องของโครงการแก้หนี้ว่าโครงการแก้หนี้เฟสสองที่จะใช้เม็ดเงินหนึ่งล้านล้านบาท จะมาส่วนหนึ่งจะมาจากเงินสำรองระหว่างประเทศนะคะที่ท่านบอกว่ามันมีมากเกินไปนั่นแหละท่านบอกว่าภาครัฐมีงบประมาณเช่นเงินทุนสำรองระหว่างประเทศซึ่งมีสภาพคล่องกว่า สี่ถึงห้า ล้านล้านบาทก็จะหาวิธีการนำเอาออกมาใช้เพื่อดูแลประชาชน ก็ฟังแล้วก็ มีหลายการหลายวาระที่สังคมนะคะสาธารณชนต้องมาถกกันเรื่องของเงินสำรองระหว่างประเทศว่าสมควรที่จะออกมาใช้หรือไม่นะคะทุกๆครั้งที่เราถกกันเรื่องนี้ก็คือจะเป็นรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยที่เป็นผู้นำนะคะแล้วเราก็ต้องมาวนกลับมาถึงเรื่องนี้อีกนะคะเนื่องจากว่าก็จะมีลักษณะของการที่จะยังยืนยันนโยบายเดิมที่ท่านเคยคิดมานะคะสรุปว่านะคะอยากจะถามว่าทางรัฐบาลนะคะรวมไปถึงกระทรวงการคลังมีแนวคิดที่จะศึกษาใช้ที่จะใช้เงินสำรองระหว่างประเทศมาใช้จริงหรือไม่นะคะถ้าจะนำมาใช้จริงเนี่ยท่านลองอธิบายให้ฟังหน่อยว่าไอ้สภาพคล่อง สี่ถึงห้า ล้านล้านบาทเนี่ยท่านไปเอามาจากไหนท่านไปเอามาจากส่วนไหนของเงินทุนสำรองระหว่างประเทศ นะคะที่แล้วก็บอกว่าถ้าจะต้องใช้ถึงหนึ่งล้านล้านซึ่งฉันไม่รู้ว่าจะต้องใช้เท่าไหร่กันแน่นะคะมันก็คือจะต้องเอาเงินสำรองระหว่างประเทศที่เก็บเป็นเงินตราต่างประเทศนะคะส่วนใหญ่ก็คือเป็นเงินดอลลาร์แล้วก็เอามาแลกกลับมาเป็นเงินบาทอีกทีหนึ่งรับรองว่าที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังอยากให้บาทอ่อนเพราะว่าเงินสำรองระหว่างประเทศลดลงเนี่ยถ้ารอบนี้รับรองว่าเงินบาทแข็งโป๊กค่ะถ้าแลกออกมามากขนาดนั้นซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าจะทำจริงๆต้องมีการแก้ไขกฎหมายนะคะโดยเฉพาะกฎหมายพรบธนาคารแห่งประเทศไทยซึ่งเข้าใจว่ายังไม่ได้อนุญาตให้ท่านทำอะไรแบบนั้นได้นะคะและอาจจะเป็นเหตุผลหรือไม่ทำให้ดิฉันกลับมานั่งคิดว่าเอ๊ะทำไมถึงจะต้องมีการผลักดันนะคะตัวแทนของทางฝากฝั่งของรัฐบาลไปเป็นประธานบอร์ดแบงก์ชาติเพราะว่าหนึ่งในอำนาจหน้าที่ของ บอร์ดของธนาคารแห่งประเทศไทยนั่นก็คือมีอำนาจในการแก้ไขหลักเกณฑ์ของการใช้เงินทุนสำรองระหว่างประเทศค่ะก็มาถึงคำถามข้อที่สามนะคะว่า เป็นเป็นแนวคิดที่ท่านจะศึกษาอีกหรือไม่ที่จะใช้เงินทุนสำรองระหว่างประเทศแล้วก็ช่วยชี้แจงให้ฟังหน่อยว่าที่จะเอามาได้จาก สี่ถึงห้า ล้านล้านบาทเนี่ยจะเอามาจากส่วนไหนของเงินทุนสำรองระหว่างประเทศบ้างค่ะขอบพระคุณค่ะ
เชิญท่านรัฐมนตรีครับ
ครับท่านประธานที่เคารพครับผมจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ย้อนไปเรื่องแรกก่อนนะครับ ก็เอาใจท่านยากพอสมควรนะครับถ้าตอบว่า มีธงมีเป้าหมายแล้วท่านก็จะมาอีกวิธีหนึ่งท่านก็จะบอกว่าก็ธงจะลดไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมนะครับเราก็บอกว่าไม่มีธงเพราะว่าเปิดการศึกษาให้มันเป็นอิสระซึ่งวิธีการในการศึกษาเนี่ยแน่นอนหนึ่งคือเรื่องของการจัดเก็บรายได้ให้มากขึ้นสองคือเพิ่มความขีดความสามารถในการแข่งขันสามคืออย่าให้เกิดภาระกับประชาชนโดยเฉพาะกลุ่มผู้เปราะบางนะครับโจทย์คืออย่างนั้นครับเราตั้งโจทย์ในเรื่องของผลกระทบเป็นหลักนะครับส่วนสุดท้ายสูตรมัน magic number มันจะเขย่ามาเป็นที่เท่าไหร่อันนี้ก็ต้องก็ต้องให้ผู้ศึกษานะครับไปลองดูอย่างเช่นยกตัวอย่างที่ท่านบอกว่าปรับเรื่องของภาษี ซี ไอ ที แล้วเนี่ยมันจะเสียรายได้ไปแสนเก้าเนี่ย มันก็เป็นตัวเลขหากเราดูสมการแต่มันไม่ได้มันไม่ได้เป็นหนึ่งต่อหนึ่งอย่างนั้นคือมันไม่มี direct ไอ้ correlate อย่างว่ามันจะลดเท่านี้ปรับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มันจะลด สามหมื่น บาทเนี่ยมันไม่มีนะครับเพราะว่าสุดท้ายปรับลงแล้วมันก็เกิดการดึงดูดการลงทุนใหม่ดึงดูด บริษัทใหม่เข้ามามันก็มีรายได้เพิ่มขึ้นครั้งที่แล้วก็เป็นข้อเท็จจริงว่าสุดท้ายมีการปรับลดภาษีในสมัยของท่านนายกยิ่งลักษณ์แล้วการจัดเก็บรายได้ตัวเลขมันเพิ่มจริงนะครับท่านจะบอกว่ามันสัดส่วน จี ดี พี ด้วยอะไรก็ตามแต่ตัวเลขมันใหญ่ขึ้นนะครับอันนี้เราก็เห็นได้นะครับแต่สุดท้ายตัวเลขจะเป็นอย่างไรมันต้องมีการศึกษาซึ่งผมเองก็เรียนด้วยความเคารพครับผมเองก็ไม่ได้เป็นนักเศรษฐมิติที่จะตอบท่านได้ว่าสุดท้ายแล้ว ผมก็ไม่เคยไปรันโปรแกรมเองอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ตอบไม่ได้ว่าถ้าปรับแล้วมันจะมีผลกระทบอย่างไรก็ต้องให้ผู้ที่มีความเชี่ยวชาญไปไปรันโมเดลแล้วออกมาเป็นคำตอบให้เรานะครับอันนี้ก็ต้องตอบในประเด็นแรกก่อนประเด็นที่สองก็คือในเรื่องของการใช้เงินทุนสำรองระหว่างประเทศนะครับตัวเลขไม่น่าจะเป็น สี่ถึงห้า ล้านล้านบาทนะครับผมผมก็ ไม่มีข้อมูลในมือนะครับแต่ว่าเรียนด้วยความเคารพว่าเดี๋ยวผมก็จะไปนำเสนอต่อท่านรัฐมนตรีว่าการเพื่อที่จะหาโอกาสมาสื่อสารกับท่านประเด็นนี้ตอบไม่ได้จริงๆนะครับเพราะว่าเรียนด้วยความเคารพหนึ่งคือทุกอย่างหากจะดำเนินการต้องเป็นไปตามกรอบของกฎหมายที่เกี่ยวข้องทุกฉบับนะครับมันจะต้องมีการศึกษาให้ละเอียดรอบคอบนะครับหากจะเดินหน้าเนี่ยในเรื่องที่ได้เรียนเนี่ยนะครับก็ต้องเป็นไปตามกรอบของกฎหมายไม่มีทางแล้วครับที่หากมีกฎหมายกำหนดว่าห้ามดำเนินการแล้วพวกผมจะไปทำกันได้มันเป็นไปไม่ได้จะต้องแก้กฎหมายหรือไม่อันนั้นก็มาคุยกันแต่สุดท้ายถ้าต้องแก้กฎหมายก็ต้องกลับเข้ามาที่ห้องนี้ก็ต้องมาพบปะพูดคุยมาถกเถียงกันท่านจะเห็นชอบไม่เห็นชอบใครจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยก็เป็นสิทธิ์ของสมาชิกนะครับแต่ว่าเรายังไม่ได้ถึงขั้นที่จะต้องนำเอาสิ่งนั้นเข้ามาพูดคุยกันในสภาส่วนแนวความคิดนี้ผมเรียนอย่างนี้ครับว่าผมเองก็ไม่ได้ ฟังในสิ่งที่ท่านถามมานะครับผมก็ไม่กล้าที่จะตอบว่าท่านรัฐมนตรีว่าการท่านพูดว่าอะไรนะครับประเด็นนี้ไม่ได้ไม่ได้ยินจริงๆนะครับผมไม่แน่ใจว่าท่านจับประเด็นมาถูกต้องหรือไม่ด้วยซ้ำนะครับก็หวังว่าถูกนะครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยไม่เป็นไรครับมีประเด็นจั่วหัวมาแล้วอย่างนี้เนี่ยคงมีเวลาในสภาหรือในเวทีใดๆก็ตามที่จะนำประเด็นนี้มาถกแถลงกันอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณครับท่านประธาน
ขอบคุณมากครับท่านรัฐมนตรีครับ เป็นอัน จบระเบียบวาระกระทู้ถามสดด้วยวาจานะครับ ต่อไป เข้าสู่ระเบียบ